สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพันษาเปียกรุณครับ นักเรียนชั้นม สอง โรงเรียนบ้านโพนนจานอีลอก ขอเชิญท่านคณะกรรมการ เยี่ยมชมห้องเรียนคุณภาพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เชิญครับ
ด้านกายภาพ หนึ่งจุดหนึ่ง ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ห้องเรียนมีการจัดโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดไม่มีรอยขีดข่วน สภาพแข็งแรงปลอดภัยและเพียงพอกับจำนวนนักเรียน โต๊ะเก้าอี้ครูสะอาดเป็นระเบียบ บริเวณภายในห้องมีการจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม และภายนอกห้องเรียนมีความสะอาดปลอดภัย หนึ่งจุดสอง บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีป้ายแสดงชื่อชั้นเรียน ครูประจำชั้น สถิติการมาเรียน สมาชิกร่วมชั้นเรียน แสดงข้อตกลงของห้องเรียน ป้ายนิเทศที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์การเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีสัญลักษณ์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีมุมแสดงผลงานของนักเรียน มุมส่งเสริมการอ่าน มีสื่ออุปกรณ์ ไอ ซี ที ที่พร้อมใช้งาน มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในสภาพดี มีแสงสว่างเพียงพอ หนึ่งจุดสาม บุคลิกภาพและการปฏิบัติตนของครู ครูแต่งกายสุภาพสะอาดและเหมาะสมอยู่เสมอ รักเด็ก ใช้ภาษาสุภาพที่เป็นแบบอย่างที่ดีตลอดเวลา ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขกับการสอนอยู่เสมอ ตรงเวลา ประพฤติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอง ด้านคุณภาพครู สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลที่ครอบคลุมความรู้ความสามารถจุดเด่นจุดด้อยของนักเรียน มีเอกสารประจำชั้นประจำวิชาที่สอนครบถ้วนเป็นปัจจุบัน มีการช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคลให้คำแนะนำให้คำปรึกษา แก้ไขปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการส่งเสริมวินัยเชิงบวกในชั้นเรียน มีการรายงานผลการพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคลให้ผู้ปกครองทราบ
แล้วก็นะเนาะ จริงๆก็ออกแบบ
สองจุดสอง การจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาและกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบในการสอน มีการออกแบบและการจัดทำแผนจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ตลอดทั้งปี มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติอย่างมีความหมาย Active Learning มีความร่วมมือระหว่างผู้เรียนด้วยกัน มีกระบวนการและกิจกรรมที่ทำให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมต่างๆ มากขึ้นหลากหลาย สองจุดสาม การวัดการประเมินผล มีเกณฑ์ในการวัดและการประเมินผลสอดคล้องกับระเบียบวัดผลประเมินผล มีการประเมินผลตามสภาพจริงโดยแฟ้มสะสมผลงานชิ้นงาน มีการประเมินแบบมีส่วนร่วม เช่นครู นักเรียน ผู้ปกครอง บันทึกผลการเรียนรู้ของนักเรียนทุกครั้งที่จัดการเรียนรู้ และมีการแจ้งผลการประเมินแก่นักเรียนนำไปใช้ในการพัฒนา การนำวิจัยในชั้นเรียนมาใช้ในการพัฒนานักเรียน นำผลการประเมินมาใช้ในการวางแผนสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ สาม ด้านคุณภาพผู้เรียน สามจุดหนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน นักเรียนอ่านออกเขียนได้ตามระดับชั้น มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา นักเรียนปฏิบัติตามข้อตกลง กฎระเบียบของห้องเรียน โรงเรียน และทำงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จเรียบร้อยทุกครั้ง สามจุดสอง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน นักเรียนมีระเบียบวินัยแต่งกายสุภาพ สะอาด และมีสุขอนามัยที่ดี นักเรียนรู้จักป้องกันตนเอง หลีกเลี่ยงจากการเกิดอุบัติเหตุ การเสี่ยงภัย นักเรียนรู้จักยอมรับที่จะอยู่ร่วมบนความแตกต่างและหลากหลาย กล้าพูด กล้าแสดงออก
ที่บ้านมีบ่อปลาไหม
ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น
ปลาอะไรนะ
มีสัมพันธภาพที่ดีกับครูและเพื่อน
บ่อปลาที่ใหญ่
มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีความรับผิดชอบ รู้จักเลือกซื้ออาหารที่มีประโยชน์คุ้มค่า ประหยัดและอดออม